สวัสดีครับวงนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ เช้ามาดูครับดูนกต่อกิบปีกแต่เช้าเลยครับนี่ นี่ไอ้เจ้ากล้วยครับ กล้วย เจ้ากล้วยครับนี่ครับ นี่ครับกำลังคึกครับนี่กิบปีก กุกเดียวครับตัวนี้ เจ้ากล้วยครับ ตัวนี้ต่อพุ่มไม้ครับนี่ เป็นลูกป่าครับผมนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับ เจ้ากล้วยครับเจ้ากล้วยครับ ลงปีกเรียกใหญ่เลยครับ ตัวนี้ก็มีขัดอ่างด้วยครับอ่างคำครับ ลูกป่า หนึ่งกุกครับ เสียงกลางๆครับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่ นี่ จิบปีกใหญ่ครับจิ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 บ ลังห้าวครับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับเจ้ากล้วยครับนี่ครับ จิบปีกครับนี่นี่ นี่ เอฟ ซี อยากได้โทรเฮานกเขาใหญ่บุรีครับจะได้จัดส่งครับนี่ ครับ เจ้ากล้วยครับ เจ้าก้านกล้วยกันนะครับง่ายๆครับก้านกล้วย นี่จะเป็นลูกป่าแล้วครับกุกหนึ่งครับ ลูกป่าต้องทำใจหน่อยครับ บางที จับมันบางทีใส่กล่องบางทีขนรุดบางทีก็อับอยู่พักหนึ่งครับ แต่ลูกผสมก็เป็นบางตัวครับ บางตัวก็อับไม่นานบางตัวก็อับนานครับ ต้องเข้าใจมันนิดนึงครับ เหมือนเราย้ายบ้านใหม่นกก็เหมือนกันครับ ย้ายนกก็เหมือนย้ายค่ายครับ ก็ให้เวลามันสักหน่อยครับ ให้มันเข้าที่เข้าทางดีๆก็ค่อยเอาไปออกเช็ค เอาไปเช็คยังไม่ต้องไกลแล้วแถวแถวบ้าน เกาะตามต้นไม้เกาะตามสายไฟ ครับเดี๋ยวเวลาไปไกลเดี๋ยวมันจะ เราจะเสียเวลา เช็คก่อน มันเข้าที่ดีเราก็ออกได้ครับ นี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับเจ้าก้านกล้วยครับนี่ครับ นี่ นี่ กุกเดียวครับลูกปลามีขัดอ่างหนึ่งคำครับนี่ ครับนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับ กระดิบปีกแต่เช้าเลยครับนี่ ชมไปเรื่อยๆครับ สนใจอะไรก็โทรหานกเขาใหญ่ลพบุรีได้ครับจะได้จัดส่งเลยครับ อย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับจะได้มีวิดีโอใหม่ๆรับชมครับ